เอาละ มัน setup เสร็จแล้ว โอเค rewrite ใหม่แล้ว Data ที่มัน split จาก จากไฟล์ตัวนี้ Carina something ไม่รู้ตัวนี้คืออะไร ดูตามตัวอย่างเข้ามา มันก็จะเอามา insert ลง table vector store ให้ โดยที่ gen in gen embedding มา insert ตรงนี้ นี่มันช้านิดนึงตรงที่ <coughs> ตรงที่ตอนทำ accept ตรงนี้เนาะ accept ไปเรียก add add ก็คือตรงนี้ มันทำลายตัวตอน set value ยิง embedding client ทีละตัวเลย ดังนั้นก็น่าจะค่อนข้างช้าพอสมควร แต่นี้เราไม่โมหรอก ปล่อยมันก่อน อืม โอเค ไม่เป็นไร ไม่สำคัญ โอเค เรามายิง prompt ดีกว่า ทีนี้เราจะอยากรู้ว่าถ้าเราจะติดต่อ how how do I contact with เมื่อกี้มันคืออะไรนะ มันคืออะไร Karina
우리 인생이 뭐 이렇게 씨발 스펙타클한 게 없냐?
Via telephone.
내가? 야, 아무리 봐도
What is telephone number?
하루라고 말했지.
ไป น่าใช้เวลาประมาณ
이십만 원짜리
หนึ่งนาที เพราะว่ามันไม่รู้มันทำอะไรข้างหลังเนาะ แล้วอีกอย่างเครื่องนี้ไม่มีการ์ดจอ ใช้ ซี พี ยู ล้วนๆ สิ่งที่ทำตรงนี้ก็คือเราจะมาเตรียม prompt ก่อน ได้ prompt เพียวๆมาตรงนี้ ก็คือการ arcing ก่อน ได้ prompt เพียวๆมาแล้วเราก็เอามีสับปลาที่ว่าได้ prompt เพียวๆมา มามา prep ก่อนเออเหมือนมันต้อง vector store ต้องไปหาความ similarity อ่ะ ก็คือความใกล้เคียงกันจาก base ก่อนหรือแล้วค่อยเอาที่หาได้จาก base คำอ่ะ ที่หาได้แบบไป ไปถามใน prompt อีกทีหนึ่ง <coughs> ถามที่ chat client อีกทีหนึ่งอืม เหมือนเตรียมข้อมูลอ่ะให้แชทอีกทีหนึ่งคือตรงนี้ก็เตรียมไป นี่ก็ execute blocking นะ เพราะมันเป็น blocking มันเป็นสปริงธรรมดาบวกกับ Vertx ก็เลยต้องทำเป็นแบบนี้ ได้ prompt เสร็จก็เอาไปถามแชท เดี๋ยวรอมัน react กลับมา <coughs> ก็น่าจะนานอยู่ ถ้าจากที่เดา
여기가 아닐까요?
ประมาณนาทีหนึ่งสองนาทีแล้วมั้งเท่าที่เคยลอง อาบน้ำยังมา มาแล้ว ไม่ถึงนาทีนี่หว่า You can contact Carolina by calling the toll free number at one eight five five seven nine six zero six zero five zero six zero five ดูสิ มีไหม มีในนี้ไหม <coughs> อุ้ย เจอเพียบ How the customer service team is available to assist you with any questions or concerns
고 상한가 같으니까.
you may have. They are open from Monday through Friday,
통계안 언제나
eight A M to
관리를 했겠네.
four thirty P M
못 믿겠으면
Pacific Time.
깎아요.
อืม แต่เท่าที่ดูก็คือ <coughs> Contact เนอะมันบอกว่า Contact แต่นี้อ่ะมีเรื่องลบนะหนึ่ง
너 이름 뭐냐?
จะลบหรือปิด Account หนึ่ง
아이고, 야 진상이냐?
Send feedback หนึ่ง
사랑을 고백하는 것도 순서가 있어야지.
Regis อืม ก็ Contact us อีกหนึ่ง นี่ก็อะไรวะ Please note that there is sometimes a delay with <coughs> C D W A adding a newly registered provider to the database. If you cannot register on Kalyna, please contact us or call us at โอเคแสดงว่าได้ ก็ประมาณนี้มั้ง อีแต่เปลืองพลังงานมากเลย Tool ที่ใช้ Tool ที่เราใช้เราใช้ Ollama อืม Ollama <coughs> list เราใช้ตัว default คือตัวนี้เนาะเออใช้อีกตัวหนึ่งก็คือ Ollama แต่ตัวเนี้ยโมเดลพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลย
아, 그거 말 고 그 순 대나무 그려진 거.
นี่ดูโมเดล
어, 수요.
มันก็ความสามารถจะแตกต่างกัน มันก็เหมือน checkpoint ของ Stable Diffusion ละมั้งคิดว่า train มาเพื่อจุดประสงค์บางอย่างคือแต่ทีนี้ใดๆคือตรง System Template มันตรงนี้ ที่เราจะกำหนดพฤติกรรมของ เอ ไอ ว่าให้มันช่วยอะไรยังไงคือ
이거 말고 다른 그 림.
วันก่อนลองไม่วันก่อนหรอกเมื่อวานละมั้งลอง ลองแบบนี้ you are assisting you are assisting with question about coding especially in Java in Vertx or JavaScript นี่แล้วให้มันตอบแบบนี้
돈
ตอบแบบ source code กับ description step by step หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ มันก็จะพยายามทำให้อยู่ใน pattern นี้เสมอเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ <coughs> ประมาณ
이게 그 요즘 애들 싸 움 한다 할 때 학교 학교 네.
ก็ถือว่า สนุกดีแต่พลังงานน่าจะเปลืองมากๆ
아이 진짜.
โอเค